ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ไปดูเรื่องของการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีค่ะ โดยพม.ภูเก็ตนะคะ ร่วมกันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ภายใต้แนวคิดสร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับมูลนิธิบ้านศรีชุมพาบาล สาขาภูเก็ต จัดกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรีและบุคคลในครอบครัว ภายใต้แนวคิดสร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรง ณ มูลนิธิบ้านศรีชุมพาบาล สาขาภูเก็ต โดยนายสมาวิทย์สุพรรณภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดงานซึ่งการรณรงค์ในครั้งนี้มีความสำคัญต่อการสร้างความตระหนักรู้ในสังคมเกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กสตรีและคนชรา ซึ่งสาเหตุมาจากปัญหายาเสพติด การขาดทักษะควบคุมอารมณ์ และความสัมพันธ์ที่ลดลงในครอบครัว จากวิถีชีวิตสมัยใหม่ กิจกรรมนี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ สร้างความร่วมมือในชุมชน ยุติความรุนแรงในทุกมิติ
ด้านนางสมพิศศรีคำแหงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าตามข้อมูลของจังหวัดภูเก็ตมีการขอความช่วยเหลือจากกรณีความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้นจาก 32 รายในปี 2565 เป็น 37 รายในปี 2566 และเพิ่มสูงถึง 66 รายในปี 2567 สาเหตุหลักยังคงเป็นปัญหายาเสพติดและการขาดการควบคุมอารมณ์การจัดกิจกรรมครั้งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของแผนรณรงค์ต่อเนื่องตลอดเดือนพฤศจิกายนเพื่อสร้างกระแสให้สังคมไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงในทุกกรณีทางนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้รับฟังข้อมูลสำคัญและแสดงจุดยืนร่วมกันในการต่อต้านความรุนแรงอย่างต่อเนื่องครับ